ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
นี่นะคะก็คือการแผ่เมตตาอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการให้ศีลให้ทาน คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สรรพสิ่งทั้งหลายค่ะ การแผ่เมตตาคือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ซึ่งเป็นการทำบุญให้สรรพสิ่งทั้งหลาย การแผ่เมตตานั้นอาจทำได้หลายด้านเช่น การทำบุญตักบาตร การกรวดน้ำ การรับพรจากพระสงฆ์ หรือการปล่อยนกปล่อยปลา ต่อจากนี้เราจะมาพูดถึงบทสวดของการแผ่เมตตานะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด นี่นะคะก็เป็นบทสวดของการแผ่เมตตานะคะ ซึ่งเราสามารถท่องบทสวดนี้ได้ทุกเช้าเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ การแผ่เมตตาง่ายนิดเดียว ไม่เชื่อก็ลองทำดูสิคะ สวัสดีค่ะ